ย่อหน้าถัดไปนะครับเขาบอกว่าเราก็สังเกตเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่มันแพงขึ้นอ่ะนี่เขาก็เล่นสำนวนนิดหน่อยนะครับ cost penalty นะครับ penalty มันหมายถึงการลงโทษใช่ไหมอย่างฟุตบอลเนี่ย penalty kick ก็คือเอ่อเตะจุดโทษนะครับเอ่อค่าใช้จ่ายที่ถูกลงโทษนะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันแพงขึ้นเนี่ยในอากาศแบบร้อนแห้งเนี่ยมันจะเพิ่มน้อยกว่าอากาศแบบร้อนชื้น เพราะว่าในอากาศแบบแห้งเนี่ยมันไม่ได้มีการทำความเย็นที่ต้องรับมือกับ latent cooling load หรือว่าความชื้นนะครับ ที่เราจะพบในในสภาพอากาศแบบร้อนชื้นนะครับ แล้วก็อันนี้จบหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอเดียที่เขาต้องการพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็แล้วก็แบบที่เราพูดเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าการที่เราตั้ง supply temp ตั้งอุณหภูมิลมจ่ายให้สูง อุณหภูมิลมจ่ายให้สูงขึ้นเนี่ย ในคอลัมน์ที่สี่เนี่ย ก็จะเป็นกรณีเดียวที่เราสามารถเพิ่มอัตราการส่งจ่ายอากาศสะอาดเนี่ยได้สูงขึ้นได้นะครับ ก็คือที่เราเพิ่มเส้น max อี โอ เอ สีดำได้มีอยู่เคสเดียวนี่แหละก็คือการที่บีบให้ supply air temp เพิ่มแล้วเราจะต้องไปเพิ่ม supply air flow rate ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าโชคโชคไม่ดีนะครับ ที่เราอ่ะไม่ไม่ได้เอาศักยภาพอ่ะของอากาศสะอาดเทียบเท่าที่สูงสูงกว่าเคสอื่นๆมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงอ่ะเวลาเราเดินระบบจริงเนี่ยเราก็เดินที่การส่งจ่ายอากาศสะอาดการส่งจ่ายอากาศระบายเนี่ยที่ค่า minimum นะครับ ตามมาตรฐาน หกสิบสองจุดหนึ่ง นั่นแหละ ก็ดูนิดนึงนะครับ ช่องนี้นะเราก็จะเห็นว่าพอเราบีบให้ supply temp มันสูงขึ้นนะเราก็ต้องไปเพิ่ม supply air flow rate ทั้งหมด ซึ่งมันก็เลยยกยก outdoor air ยก recirculate air ขึ้นทั้งระบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น maximum อี โอ เอ หรือว่าอากาศสะอาดเทียบเท่าของทั้งระบบมันก็เลยยกขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือหนาวเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตว่าสมมติ maximum อยู่นี่ แต่ว่าใช้งานจริงเราก็ใช้แค่นี้นะครับ ใช้งานจริงเราก็ใช้แค่นี้ maximum อยู่นี่ ใช้งานจริงแค่นี้ maximum อยู่นี่ ใช้งานจริงแค่นี้ เพราะว่าเราก็เดิน outdoor air เนี่ยที่มาตรฐาน หกสิบสองจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้แบบใช้มันเต็ม max นะครับ อันนี้มันเป็นศักยภาพแต่ของจริงใช้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือ ก็คือท่อนล่างนี้นะครับของย่อหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ